โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะฮะ เป็น full team อาร์เซนอลแล้วก็ full team ลิเวอร์พูลนะฮะ อ่า เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผม พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ อ่า คืนนี้ตีสองนะสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะฮะ ผมจะเล่น full team อาร์เซนอลแล้วกันนะฮะ เอฟ ซี ก็จะเล่นของลิเวอร์พูลนะฮะ เป็นบอลพรีเมียร์ลีก โอเค มา และยูฟ่าก็กำลังจะมานะฮะยูฟ่าก็กำลังจะมา โอเค มาครับผม จับคู่แป๊บหนึ่งฮะ คืนนี้ถ้าเวลาจริงก็คือตีสองนะฮะ อันนี้เป็นการจำลองแมตช์เล่นกับอ่า เอฟ ซี นะฮะ จำลองแมตช์เล่นกับ เอฟ ซี เฉยๆนะโอเค จับคู่แป๊บหนึ่งนะฮะ จับคู่แป๊บน่าจะได้แล้วนะฮะ น่าจะ น่าจะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า หมุนช้าอย่างนี้ โอเคครับผม ได้ฮะ มา ก็จัดทีมกันไปนะผม อาร์เซนอลเนี่ยของผมมีค่อนข้างเยอะ เต็มทีมเลยแหละนะแต่ส่วนใหญ่เป็น base player ซะเยอะนะเป็น base player ว่ะ โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ความฟิตได้อยู่นะ นะไม่ต่างกันว่ะ ไม่ต่างกัน นะไปยืนดีกว่า แม่นึกว่าจะดี โอเค มาลิเวอร์พูลก็จัดเต็มเหมือนกันนะฮะ ฟีบิโน่ ซาร่า มาเน่ นะฮะสามกองหน้า โอเค ไปลุยครับผมนะฮะ เล่นเกมเดียวเท่านั้น นะเกมเดียวเท่านั้นแมตช์จริงตีสองคืนนี้นะฮะคืนนี้มีมีทีมใหญ่เยอะนะเชลซีอย่างเงี้ยแมนซิตี้อย่างเงี้ยนะฮะแมนซิตี้เจอเจอเลสเตอร์นะฮะแต่ไม่ได้ทำ full team เลสเตอร์ไว้อะดิน่าเสียดายเหมือนกันนะน่าเสียดายเดี๋ยวต้องหาก่อนนะหาทำ full team เลสเตอร์ซิตี้ก่อน โอเคมานะฮะ
What a lovely, lovely day.
ลิเวอร์พูลเป็นบ้านของ อาร์เซนอลนะคืนนี้นะ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
แมตช์จริงเป็นบ้านของ อาร์เซนอล นะฮะ โอเค
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ตารางคะแนนก็ไม่ได้ต่างกัน มากนะผม อันดับอันดับเก้ากับอันดับเจ็ด
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
นะฮะ อันดับ เก้ากับอันดับเจ็ด มา เกมเริ่มนะวานดุม มาที่ซาร่านะฮะมีเหล็กนิด
Should have seen the rows outside the ground in the hour or two leading up to it.
นึง อาโน ยกขึ้นหน้ามันเลยโอ้โห
It has been bumper to bumper.
ได้อยู่นะปาเต
The traffic has been extraordinary,
มาเซบายอส มา
but the level of expectation is also very, very high.
<laughs> ไม่ถึงลากาเซ็กฮะ มานี่ มาที่
And uh, these supporters
วานาดุม โมฮัมเหม็ดซาลาจะปั่นโค้งไหม
who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ได้ ยิงไปหนึ่งทีฮะ สำหรับ ลิเวอร์พูล
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
ซาก้าแทงมาที่โอบา โอบา ฝากลากาเซ็กลา กาเซ็กไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับผมมีวิลเลียมอยู่ฮะจะแต่ทันหรือเปล่านะไม่ทัน
And begin it will any second now.
มาที่เตียโก้ครับผม
So what a stage for the players to take to here ahead of
นะ เก ตา เวนาดุม
such an important game.
กลับมาที่อาโนอาโนล็อกล็อกมาที่เวนาดุมอีกครั้ง
Have already started here.
เกตามาซาลายิงไหม
It's Salah!
ลูกนี้จับสบายนะฮะ เหมือนโดนเบียดด้วยนะ
Good first touch and almost as good a second.
ฮะ มูฮัมหมัดซา ลา
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
มา มาที่ เทียนี่ ฝากปาเตปาเตไปคือส่งไม่ดีลูกนี้
Doesn't get the pass he's looking for.
เกตาครับผมเตียโก้
Thiago.
มาที่ฟีมิโน่สองสั้นกันไม่ค่อยดีนะนะเป็นเรื่องปกติของการ full team
Third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
<laughs> ปกติเลยนะฮะ full team ไม่ไรเนี่ย เรื่องส่งเนี่ย ไม่ได้ดี เท่ากับแบบ จริงๆนะ
Thiago.
มาเตียโก้มาที่เกตาล็อกหนึ่งทีมาเตียโก้อีก
Keita.
ครั้งมานี่ปั่น
And here's Mane. He's had a shot!
เออยังมีปัดนะฮะยังมีปัดได้สบายสบายนะฮะ
Mane really got caught in the trap there.
ยังไม่ โดน มา ซาก้าซา ก้า
He just couldn't get out.
ซาก้าฝาก ฝากอะไรก็เสียไปยกกลับมาก่อน มาที่
Tierney
ซาก้าอีก ครั้ง
drives it forward.
ซาก้าขึ้นหน้าไปเลยโอ บา
And here's Aubameyang.
ฝาก ลากาเซก
Oh, it's Lacazette.
แทงลูกนี้ มุมอย่างนี้
Aubameyang
ยิงเอ
tries a shot!
อมาหนึ่งนะฮะจากโอบามิยังนะฮะโอเค
He's delivered all First blood drawn.
แม่ ส่งดีส่งดีลูกนี้นะ
Aubameyang with the smoothest one-on-one finish.
ยิงโอ้โหล็อกนิดหน่อยแล้วยิงเต็มข้อไม่ใช่ว่า เต็มหรอกไปไปแหละ
He is one very cool customer.
นะมา หนึ่งศูนย์ จาก
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
อาร์เซนอลนะ ผม จากโอบาเมยัง นะฮะเตียโก้ครับผม มาที่โรเบิร์ตสัน
Deadlock broken. It's one nil.
มานี่ฮะ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
มานี่ เกตา ซาร่า มาที่ฟีมิโน่เข้าขวา
bang.
เนี่ยขวาลูกนี้
Firmino!
แรงนะแต่ไปตรงกรอบ
That has certainly tested the keeper.
นะ เสียบยอ ด ปาติ
Firmino simply didn't do anything wrong.
ทันไหม ปั๊มกัน อยู่ฮะ
He was thwarted.
ได้หรือเปล่า โอ้โหเสียฟาว
Well, he's caught him there. It's a free kick.
นะฮะลูกปั๊มเมื่อกี้เสียฟาว แม่ ใครโดนใครวะเนี่ย เนี่ยก็คือมันห้าสิบห้าสิบอะนะคือมันน่าจะน่าน่าจะเท่ากันนะแต่แม่งโอ้อลิซอนขึ้นมาเตะเลยเหรอ อย่าพลาดได้อลิซอนนะอย่าพลาดนะโดนสวนนะวิ่งลงไม่ทันนะนะ นั่นไงนั่นไงโดนยิงมีเซฟครับผมนะเอาเรื่องยังไม่เข้านะ
Oh, that's a fine save. Oh, that's a sparkling save.
สำหรับ ลิเวอร์พูล นะลูกนี้
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
แม่ถือว่า จ่อๆเหมือนกันนะนะ อุ้ย ตอนแรกนึกว่าเข้าไปแล้วนะโคตรเซฟมา มาสกัดลูกเปิดมุมนะฮะอลิซอนโอ้โหเล่นอลิซอนเลยเหรอ นะถ้าโดนมาเนี่ยวิ่งกลับไม่ทันนะ นะโอเค มา อาโนจะเปิดฮะ อาโนจะเปิด โค้งๆมาเคลียร์ไปก่อนแล้วก็เคลียร์ไปก่อน
Get that clear.
มายังได้อยู่ยังได้อยู่
And here's Wijnaldum.
นะ แมนดุมยังไม่ได้ครับผมมาเดวิดลุยฮะเดวิดลุยได้บอลแล้ว
That's just very well played.
มีขึ้น ช่วงสวนกลับ
He can't hurt you with his back to goal,
แทงไป โอบา โอบา
and he didn't go for the back heel.
ฝาก แล้วก็ข้างหน้าไม่มีใครเลยฮะ มาได้หรือเปล่า
Now it's Aubameyang.
เอาถึงด้วยนะฮะโอบาไม่ยัง เปิดมาลากาเซ็กมงโอ้โหลูกนี้เหนือเหนือนะโอบาไม่ยังเปิดได้ ความเร็วนี่มีประโยชน์จริงๆฮะเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้วก็จ่อๆโอ้โหคนโหม่งไม่อยากคม
Great delivery and a finish to match.
นะ คมจริงคมจริงลูกนี้ลูกโหม่ง นะฮะ
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates what
ใครๆก็ไม่ น่าเซฟได้อะนะเป็นลูกกระดอนพื้นแล้วก็เสียบมุมไปเลย
get it slightly wrong
เนี่ยมา มานี่ฮะ
and you'll struggle, but
สองศูนย์ จากอาร์เซนอลนะฮะ
beautiful was.
กองหน้ายิงคนละลูกกันไปโอบากับลา กาเซกนะ
So the lead now is two.
มาที่มาเน่มาเน่จะยิงลูกนี้กะจะปั่นหรือเปล่านะแต่มาเน่ไม่ปั่นให้ นะเป็นการลูกไป
The keeper really dug out his defence then.
แบบเบาๆ
A magnificent effort.
น่าเสียดาย มาลากาเซกลากาเซก
Caught out the tip back.
นะเสียบอลง่ายลูกนี้ กำลังจะหมดเกมนะครับผม
Forward it goes.
กำลังจะจบเกมครึ่งแรกฮะแทง มาก็ยังติด
He's made sure that that won't get through.
เบเรียนมาวิลเลียมโอเคนะฮะจบเกมครึ่งแรกอยู่ที่ สอง ศูนย์
Final action of the first half.
นะจากอาร์เซนอลนะฮะ
Up to after forty-five minutes.
ขึ้นนำ ลิเวอร์พูลอยู่ที่ สองศูนย์
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
นะฮะ โอบากับลากาเซกยิงกันไปคนละหนึ่งลูก
They've got themselves into a, a very good position, so why give up from here?
นะโอ เค เราไปต่อเกมครึ่งหลัง กันในเกม
Their first half success with a,
นี้นะอันนี้เป็นการ จำลองแมตช์เฉยๆนะ
another short stretch.
เป็นแค่การจำลองแมตช์นะ
Half of massive entertainment and excitement.
แมตช์จริงก็จะเป็นคืนนี้
A two-goal margin, yes,
ตีสอง นะเป็นบ้านของอาร์เซนอลนะ
but all things still possible.
ผลผลการแข่งขันอาจจะอาจจะเสมอก็ได้ใครจะไปรู้นะ <laughs> อาจจะเสมอก็ได้นะเอ้าหลุดเหรอ โอ้โห โอ้โห อยู่ดีๆก็หลุดนะฮะ เอ้าไม่หลุดแม่ถ้าหลุดนี่แม่ต้องเล่นใหม่เลยเนี่ยมา
Here we go again then.
ยังอยู่ฮะยังอยู่ ยังอยู่ยัง
Changes made by neither side, from what we understand.
อยู่ เซบายอสครับผมปาเต้ฮะ มาที่ลากาเซ ก
And here's Lacazette.
ฝาก แล้วก็ฝากแล้ว ก็
And it's Lacazette.
แท งยิงโอ้โหลูกนี้สุดๆบอกเลยว่าสุดๆโอ้โหตะข่ายแทบขาดโอบา เนี่ย
Three! It is surely done!
โอ้โห ชิ่งกันดีมากคู่นี้นะฮะ
What a clean hit.
เล่นกันดี มากๆ อ่ะ
No one gets in the way of that.
เอาเรื่อง นะฮะ
That was just top drawer finish.
มา อย่าเพิ่งหลุดเลย
He was always in control and couldn't have placed it any better.
นะ อย่าเพิ่ง หลุดเลย น่าจะไปแล้วมั้งกูว่า นะน่าจะไปแล้วแหละหรือว่ายังอยู่โอ้โหยังอยู่นะยังอยู่ มา เอ็นเคเทียม
Three without reply.
กีตาร์เอ็นเคเทียก็แย่
This is becoming a stroll.
แล้วเอ็นเคเทียกองหน้าไม่ใช่เหรอ มาดุมมาที่ซาร่าครับผมซาร่าแทงมาฟีมิ โน่จะได้ยิงไหม
Pinged one through. And
ขวาโกเซฟจริงนะโกเซฟจริง
top drawer save from the keeper.
บอกเลย
Well, that's why we all say
โอ้โห นะฮะ
indecision is fatal.
ถือว่าบุมดีเหมือนกันนะแต่ เกือบเข้าไปแล้วเกือบจะเข้านะฮะ โอ้โห มา มาเคลียร์ลูกเตะมุมกันต่อเนี่ยอาริซอนจะเปิดเลยไหมอันตรายนะอาริซอน เนี่ย มาดาวิดหลุย ดาวิดหลุยรออยู่ตรงนี้แล้วกัน น่าจะเปิดเข้ามาเป็นโอบาเคลียร์นะโอบานี่โหม่งไม่ดีด้วยดิ แต่ยังไม่เข้าฮะ
Livid with himself.
ลูกนี้ มา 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 เลโน่ จะส่งให้ใคร เลโน่ยกไปฝั่งนู้นแล้วกันฮะ ยกไปฝั่งนู้น มาที่เทียนี่
Tierney.
เทียนี่ เทียนี่ก็ดีนะ เป็นแบ็กซ้ายที่โอเคเลยนะฮะ
Tierney going full steam ahead down the left flank.
ฝาก แล้วก็ แทง เทียนี่ไม่ถึงนะฮะแม่กำลังจะ
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ชมเลยแม่งเสียบอล นะฮะ มา
Yeah, the idea was right.
แต่ก็ขึ้นสุดเหมือนกันขึ้นสุดลง
The delivery wasn't.
สุด
They can revisit that further on.
นะ เป็นแบ็ก ซ้ายที่ค่อนข้างโอเค ผมใช้เป็นตัวหลักเลยนะ เทียนี่เนี่ย มาที่ปาเต้ฮะ เซบายอส ฝากโอบา
Ceballos.
เหมือนเดิม ฝากมาที่ซาก้า
It's exactly the start to this second half they would have hoped for.
ซาก้า ฝากแล้วก็ ไปดีครับผมซาก้าฮะ
They can build on that morale boost and confidence and
มา มา ค วามเร็วได้
finish the contest by really taking the game to the opposition now.
ล็อกหนึ่ง ทีสองที แล้วก็ เปิด มัวแต่เหยียดเท้านะฮะ
It's a very good battle there, terrific to watch.
แม่ โอ้ยไม่ได้ด้วย ไม่ได้เปิดมุมด้วยนะฮะ มา อาริซอน ยกไปฝั่งนู้น เป็นอาโนฮะ
Alexander-Arnold.
อเล็กซานเดรโน เกตา เตียโก
Thiago.
ฟีมิโน มาที่วานาดุม แม่ส่งบอล ค่อนข้างล้นเหมือนกันนะ
Firmino gets it out to the wing.
นะ ยกมาอย่างนี้ เอามาในจอจอ เอ้ย โอ้โห เลโน่แม่งของจริงนะ
It is a class save. He had to be at his best.
โอ้โห เซฟได้หมดจริงๆว่ะ วันนี้นะ หรือว่ายิงไม่ดีวะ มันก็ มันก็แอบ แอบโค้งเข้าหาประตูนะ เข้าหาโก ผู้รักษาประตูอะนะ หรือเซฟถ้าติดไซก้อยไม่แน่เหมือนกัน มา อาริซอน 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 ยอมใจเลยอาริซอนเปิดเนี่ย นะ โอ้โห หลุดอีกไหม <laughs> จะหลุดอีกไหมฮะ มาครับผมยังอยู่ครับผมยังอยู่ฮะ ยังอยู่ยังอยู่ อาโน เปิดลูกนี้เคลียร์ไปก่อนโอ้โห
Danger averted for now.
น่ากลัวนะ ลูกเปิดเนี่ย <laughs> น่ากลัวทุกรอบเลย ว่ะ
Out for a throw.
เนี่ย มา ยังได้อยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะเตียโก้ แต่มาตรงกลางฟิมิโน โอ้โห ฟิมิโนนะ พอบทจะเข้าก็เข้าง่ายๆ นะ พอจะเข้าก็เข้าง่ายๆเลยว่ะ บอกเลย โอ้โห เหมือนไม่มีอะไรลูกนี้นะ แต่ยิงตรงตัวนะ เหมือนจะปัดได้แต่ปัดไม่อยู่นะฮะ มันจ่อเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะ ลูกยากๆ เซฟได้หมด เพราะลูกนี้นะฮะ แม่
So is this the start of a comeback?
น่าจะปัดได้ดีกว่านี้นะ ปัดเข้าโกตัวเอง มาลุยกันต่อนะฮะ ไม่เป็นไร เป็น base player ด้วยแหละนะ ครับ
Now it's Aubameyang.
base player แล้วก็เวลหนึ่งด้วยไง นะ โอบา โอ้โห ยิง ลูกนี้ จังหวะสวยแต่กดแรงไปหน่อย
Crowd reaction tells you just how close that was.
นะ เหินไปไกลเลย ว่ะ โอ้โห วน วนมาดีแล้วนะ
Aubameyang nearly produced a moment of magic.
แล้วก็กระชากดีมา ปัง โอ้ โห
He knew the Pure.
เขินเหินนะค่อนข้างเหิน โอเค อยู่ที่ สามหนึ่ง นะฮะ ฝั่งลิเวอร์พูลจะเป็นฟีเมโน่ที่ยิงเข้าไป นะมา อาโนฮะ ยังมีโอกาสตีเสมอได้นะฮะลิเวอร์พูลพอมีเวลาอยู่
Alexander-Arnold.
มาที่
Keita.
เกตาเตียโกยังติดเซบายอดเอาบอลมาคืน
That's not going to make it.
มาที่โอบาครับผม
It's Aubameyang.
ฝากแล้วก็แทงไปดิครับโอ้โหความเร็ว
It's Lacazette. Aubameyang. Oh, he's broken through.
ความเร็ว ระดับนี
Cloud calling for him to shoot.
้ มัวแต่ไปเล่น เนี่ย ยิงแต่แรกก็จบแล้วจริงๆนะ
Speaker. Free kick.
มัวแต่ไปกระชากเล่น เสียหายนะผมบอกเลยว่าเสียหายแล้วลูกนี้ แม่ชะล่าใจโอเคนะไม่เข้า อันนี้ฟาวหรือเปล่าฮะหรือยังไง
Well, the ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
อ๋อ ไปเสียฟาวตอนกวาดตัวยิงนะฮะแม่เอาจริงจะปล่อย speed ยิงก็ได้นะแต่ ใจคิดอะไรก็ไม่รู้นะ กะกระชากแล้วก็ไปยิงแต่ลืมปล่อย speed ไงมันก็เลยไม่กระชากเป็นกลายแบบเสียไปเลยนะมา
Keita.
เกต้า แมนดุม
Wijnaldum.
มาที่ซาร่าล้นล้นนะล้นไปเยอะ เสียบอลเลยลูกนี้
Keita across.
มาที่ปาเต้ครับผม เซบายอสเซบายอสก็เด่นนะ
Ceballos.
นะเซบายอสค่อนข้างเด่นเหมือนกัน มา ที่มาเน่
Now it's Mane.
โอ้โหฟีมิโน่ คนเดิม
He's had that corner plate.
ไปแทง เล่นนะฮะ
Oh, yeah, he sorted that out.
ยิงยิงคนเดียวก็ได้นะเมื่อกี้ นะมุมตรงกลางประตูแล้วก็ไม่มีใครเข้าประกบเลยนะ
Ceballos.
ยิงได้นะนะมา
Partey.
ลากาเซ็กฝากเซบายอสมาที่โอบา
Ceballos.
ไปที่ซาก้าซาก้ายกไปเลย
Saka. To stroke it through.
ถึงไหมยังไม่ถึงนะ เตียโก้
Thiago.
แวนดุมโอ้โหซาก้าเหนื่อย
Wijnaldum.
ซาก้าเหนื่อยแล้วฮะเหนื่อยแล้วแต่ยังได้อยู่ มาที่โอบา
Aubameyang.
ล็อกมาได้อยู่มา
Gets the better of his man.
วนโอ้โหเจอสองเจอสามเอาไม่อยู่จริงๆนะเอาโอ้โหเสีย
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
โอ้ได้ฟรี คิกนะเจอสองเจอสามเอาโอบาไม่อยู่ว่ะนะ
Well, I think the alternative is to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
บางบอลดี มาก นะ โอเคฟรีคิกนะฮะ ใครจะเป็นคน ยิง มุมอย่างนี้
Willian considers his options.
มุมอย่างนี้ วิลเลียมเก้า
Well, he knows he has the ability to put this exactly where he wants.
สิบโอ้โหยิงได้คนเดียวด้วยนะ ยิงได้คนเดียวด้วย
He'll always back himself.
มุมอย่างนี้โอ้โหน่าจะต่ำเกินไปนะฮะอืมติดกำแพงนะฮะน่าจะต่ำเกินไป มา ลูกเปิดมุมครับผมน่าจะเปิดมุมครั้งแรกกันเนี่ย ครั้งแรกเลยมั้งสากาครับผม เปิดโค้งเป็นโอบาโมงโอ้โหยังติดอยู่นะ
And he just wipes it away.
มาที่ เบเยริน ฝากวิลเลียม
It's Willian.
วิลเลียมล็อกบัง จะยิงซะหน่อยนะยังไม่ได้ฟาวอีกโอเคครับ ผม
And time is up.
จบเกมนะสำหรับ การจำลองแมตช์ก็เป็นฝั่งของอาร์เซนอล
So they bask in their win. Genuinely professional performance.
นะ ยิงไปสามเม็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลยิงไปหนึ่งเม็ดนะเกมนี้
Result
สามหนึ่งจาก
So what do you take away from it all, Jim?
อาร์เซนอล นะเป็นฝ่าย ชนะไปสำหรับการจำลองแมตช์นะ
Yeah, he had a game plan which was
ส่วนแมต ช์จริงก็จะเป็นคืนนี้
about hammering away in central positions, and it paid off.
นะ คืนนี้ตีสอง
For me, they were persistent and ruthless.
นะตีสองเป็นบ้านของอาร์เซนอลนะคืนนี้ โอบาได้ไปฮะ เรามาดูไฮไลท์กันดีกว่า
For today, thank you, Jim.
นะฮะ ไฮไลท์อีกสักรอบหนึ่งลากาเซ็กลูกนี้ค่อนข้างสวยเหมือนกัน
And good afternoon all.
ชิงกับลากาเซ็กนะฮะ ยิงแบบไม่เน้นมากนะ แต่ก็จ่อๆเหมือนกัน <laughs> นะ จ่อๆ ถ้ายิงช้ากว่านี้ก็อาจจะไม่เข้านะ นะ แต่ลูกชิงค่อนข้างสวย กองหลังวิ่งตามมาอย่างนี้ ก็เรียบร้อยดีครับ นะฮะ แตะหลีกนิดหน่อย แตะฉีกนิดหน่อยแล้วก็ยิง ก็ออกแนวเต็มข้ออยู่นะ นะฮะ แล้วก็ลูกที่สองนะฮะ โอบา บัง บังแล้วก็ไปเปิดให้ลากาเซ็ก ลูกนี้สวยนะ หม่งดีมากนะฮะ ดูดิ คือเซฟยากมากลูกอย่างนี้ นะฮะ เซฟค่อนข้างยากเลย โอบาเปิดเท้าซ้าย แล้วก็ อื้อหือ นะ หม่งดีมาก แล้วก็ลูกที่สามนะ คู่เดิมเลยจริงๆ มีคู่เดิมนะ เล่นกันสองคนปะนี่ <laughs> แล้วก็ยิง โอ้โห ลูกนี้ดีนะ ตะข่ายแทบขาดนะผม ลูกพุ่งแรงนะฮะ อืม ยิงด้วยเท้าซ้ายนะฮะ โอเค แล้วก็ลูกมาเน่โมงข้ามคานไปนะฮะ ข้ามคานไป ลูกฟีมิโน่อยู่ไหนเอ่ย ฟีมิโน่อยู่ไหน ลูกนี้ครับผม ฟีมิโน่ฮะ โมงเหมือนไม่มีอะไรนะ โอ้ยยิงไม่ใช่โมงดิ ยิงเหมือนไม่มีอะไรแต่ปัดไม่อยู่จริงๆ เนี่ย ปัดไม่อยู่ อืม แต่ก็แรงอยู่นะ ถ้ามุมนี้ยิงแรงนะ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับการจำลองแมตช์นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย Let's go.